ดีสาวกของ crezy talk animator นะครับหรือว่าคนที่ ใช้โปรแกรม crezy talk animator อยู่นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการทำให้ผลไม้พูดได้นะครับ มีปากนะครับ มีฟัน มีตา เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับ ในวันนี้นะครับ เอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับก่อนอื่นเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อน นะฮะพอเห็นหน้าโปรแกรมแล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มนะครับนำผลไม้เข้ามา หรือนะ อาจจะเอา background นะครับ ภาพ background เข้ามา ก่อนก็ได้นะฮะจะได้สวยงามนะในที่นี้เดี๋ยวผมจะเอา background เข้ามาก่อนนะครับ ทำ background เข้ามานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจัดให้ สวยงามสักนิดนึงนะครับ เป็นภาพ นะครับ เดี๋ยวผมจะนำ ผลไม้นะครับที่เป็นแอปเปิลเนี่ยมาตั้งไว้ที่โต๊ะนะครับ ตั้งที่โต๊ะ เดี๋ยวขยาย จัดให้สวยงามก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ไปที่เก็บภาพนะครับ เราเก็บภาพไว้ที่ไหนนะครับ นะฮะ ก็ไปนำภาพนั้นเข้ามานะครับในนี้ผมก็เก็บไปที่ ภาพที่ผมได้เก็บไว้เนี่ยนะครับ ผมได้เปิดไว้แล้วนะครับ เป็นภาพ แอปเปิลนะครับเดี๋ยวผมจะนำภาพ แอปเปิล รูปนี้เข้ามานะครับ แอปเปิลรูปนี้นะครับเข้ามา พอเปิด Open เข้ามาปั๊บ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามา ในหน้าของ Image นะครับ Processing นะครับ แล้วก็ ใช้เมาส์นะครับ คลิกที่ Next นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วพอเห็นหน้าแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าจะมีรูปในรูปเนี่ยจะมีเลข 1 2 3 4 นะครับ 1 กับ 2 เนี่ยนะครับใช้เป็นตานะครับให้เอา เข้ามาจัดลำดับนะให้สวยงามนะครับ 1 กับตา เหมาะสมและสวยงามนะครับ แล้วก็ 3 กับ 4 นี่จะเป็นปากนะครับ เอาไว้ที่ริมฝีปากทั้งสองข้างนะครับ สังเกตภาพนะครับทางด้านขวามือนะครับนะฮะ1 กับ 2 นะครับอยู่ริม ของตาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ 3 กับ 4 อยู่ที่ริมฝีปากนะครับ ถ้าจัดแล้วเห็นว่าสวยงามแล้วนะครับ ก็กด next ต่อนะครับ รอสักครู่นะครับ ในการแนะนำ วิดีโอการทำให้ผลไม้พูดได้นะครับในวันนี้เนี่ยจะสอนทั้งเรื่องของการนำทำไงผลไม้เนี่ยนะฮะจะมีตา มีปาก มีฟันด้วยนะครับ แล้วก็วิธีการทำให้ผลไม้พูดได้ นะครับ ก่อนอื่นมาดูต่อนะครับว่าจะเห็นว่าเป็นวงกลมลักษณะเหมือนรูปของหน้าคนนะครับเราสามารถที่จะตัดแต่งนะครับใบหน้า นะฮะต้องการที่ได้ใบหน้าแบบไหนนะครับกลมกว่านี้เรียวกว่านี้นะครับ หรือว่า ให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ ปากนะครับว่าเราโอเคหรือยังนะครับถ้าไม่โอเคก็จัดแต่งได้นิดนะครับตามความเหมาะสมนะครับ เสร็จแล้วมาลองดูครับเอานำเมาส์เนี่ยมาคลิกนะครับทางด้านล่างของ หน้าแฟกนี่นะครับ ที่ รูปที่3นี้นะครับคลิกตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะมีการพรีวิวให้ดูนะครับว่า นะครับ จะเห็นว่า เริ่มมีช่องปากนะครับให้พูดได้ส่วนตาเนี่ยเราจะมองยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะฮะแต่เรามีวิธีที่จะทำให้ มีตามีปากได้นะครับพอโอเคแล้วนะกดที่ปุ่ม stop ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม next ต่อนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ โปรแกรมอาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับก็ขึ้นอยู่กับ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้ด้วยนะครับ มาแล้วนะครับ ส่วนรูปนี้นะฮะก็เป็นการจัดใบหน้านะครับจัดใบหน้าเราต้องการแบบหน้าตรงๆนี้ก็ได้นะฮะหรือต้องการแบบไหนก็ได้นะครับมาคลิกได้ นะฮะในที่นี้ผมไม่ปรับเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับผมจะกดโอเค โอเคแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับรอ ให้โปรแกรมโหลดสักนิดนึง มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยพอเป็นภาพแบบนี้ จริงๆถ้าเอามาวางมันก็สามารถที่จะวางได้เลยเหมือนกันนะครับแต่ว่า สังเกตว่าฉากพื้นหลังเนี่ยนะครับ มันทำให้ ไม่สวยงามแล้วก็ไม่เหมือนจริงนะครับ พอเข้าสู่หน้านี้โปรแกรมมันจะมาถึงหน้านี้เลยนะครับใช้เมาส์ คลิกที่บริเวณส่วนหัวนะครับคลิกเข้าไป นะฮะ แล้วก็เราจะมาใส่ ทำให้พื้นหลังเนี่ยนะฮะหายไปนะครับโดยใช้เมาส์นะครับมาคลิกที่ มุมทางด้านซ้ายของโปรแกรมนะครับตรงกับคำว่าไฟล์นะฮะ มุมด้านซ้ายรูปที่2จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ คลิกเข้าไป ก็จะเกิดเป็นภาพพื้นหลังเป็นสีน้ำเงินนะครับพื้นหลังเป็นสีน้ำเงิน นะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเราแทบจะไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะฮะ โดยปกติแล้วเราก็จะใช้ เป็นปากกาหรือว่าเป็นลักษณะของแปรงนะครับ ล้อมรอบให้ผลไม้เนี่ยนะครับ ฉากหลังเป็นสีน้ำเงินให้หมดนะครับ แล้วภาพออกมาก็จะเป็นรูปผลไม้ ที่สวยงามนะครับก็จะไม่มีฉากหลังนะครับในที่นี้ผมโอเคแล้วนะครับผมไม่ไปตัดแต่งอะไร นะครับผมก็จะกดโอเคนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ ภาพแอปเปิลสวยๆโดยไม่มีฉากหลังแล้วก็สามารถจับไปวาง ใน หน้า background ที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยได้อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่จะได้เห็นภาพพร้อมกันนะครับ นี่นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วถ้าได้มาแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะกด ใส่ปากให้กับผลไม้นะครับหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ เริ่มมีช่องปากขึ้นมาแล้วทีนี้ เราจะใส่ฟัน ให้กับผลแอปเปิลตรงนี้นะครับเนี่ยมีรูปแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ ใช้เมาส์นะครับมาเลือกนะครับเลือกเราต้องการฟันแบบไหนให้กับผลไม้นะครับมีเลือกให้หมดเลยนะครับ ในที่นี้ ผมก็จะเลือกเอาฟันธรรมดาเหมือนคนทั่วไปนะครับเป็นรูปที่2นี้นะครับคลิกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับพอคลิกเข้าไปแล้วก็มาปุ่มมาใช้เมาส์คลิกที่ปุ่มลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ ชี้ลงไปนะรอโปรแกรมโหลดนิดนึงนะครับ ทีนี้พอเข้ามาแล้วเนี่ยมาดูว่าฟันที่เข้ามาเนี่ย มันจัดแต่งได้สวยงามตามที่เราต้องการหรือไม่ถ้าต้องการอยากให้ฟันมันลงมาอีกเราก็มาคลิกอย่างนี้นะครับ ลงอีกนะครับ ไปซ้ายขวาก็ได้นะครับจะไปซ้ายทีขวาทีได้หมดเลยนะฮะ นะครับหรือจะหมุนภาพฟันให้ตรงก็ได้นะครับในที่นี้เราโอเคแล้วนะครับโอเคแล้วเราก็ กดทิ้งออกไปนะครับแล้วก็ มาดูที่ตานะครับใส่ตาให้กับผลแอปเปิลลูกนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ มาแล้วนะฮะเราก็มาเลือกตานะครับเลือกได้หลายอย่างนะครับมีตาแบบการ์ตูน มีตาแบบ ต่างๆให้เลือกเลยนะฮะนี่เป็นของแบบสัตว์โดยตรงเลย นะฮะมีให้เลือกนะครับ ผมจะเลือกเอาแบบที่2นะผมชอบแบบที่2ผมก็จะใส่แบบนี้คลิกนะครับที่รูปตาแล้วก็กดที่ลูกศรด้านล่างนะครับ เข้ามาเดี๋ยวรอโปรแกรม โหลดนิดนึงนะครับปุ๊บเข้ามาก็เป็นรูปตานะครับพอได้จบขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็ใช้เมาส์นะครับมาคลิกที่ ลูกศรนะครับเหมือนกับการย้อนกลับตรงนี้นะอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไป รอสักครู่หนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราอาจจะเห็นว่า Apple ได้เข้ามาอยู่ในรูปภาพนี้แล้วนะครับทีนี้เราก็ นำเมาส์คลิกแล้วเลื่อนขึ้นมา จะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับในที่นี้ผมจะวางไว้บนโต๊ะ แต่เห็นว่ารูป Apple เนี่ยมันหลบอยู่ใต้หลังโต๊ะตรงนี้ นะครับเราจะทำให้ Apple เข้ามาอยู่ บนโต๊ะ จะเห็นเป็นลูกศรนี้นะครับคลิกเมาส์แล้วก็ดึงเข้ามา เห็นไหมครับ นะฮะถ้าต้องการอยากให้ Apple ลูกโตขึ้นก็ขยายนะครับขยาย นะครับให้ชัดเจนแล้วก็วางไว้ที่โต๊ะ เลื่อนสักนิดหนึ่งก็ได้นะครับจัดให้สวยงาม ทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วลองกด play ดูนะครับลองกด play ดู นะครับ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะนะเราจะทำแอนิเมชันให้ตากระพริบทำให้ปากพูดได้นะครับ อันนี้ นะครับให้ นำเมาส์นะครับมาคลิกที่ นะครับปุ่มเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับนับขึ้นไปจากข้างล่างนี่3อันที่3นะครับ1 2 3คลิกตรงนี้นะครับ ขึ้นมา เพื่อที่จะทำให้ ผลไม้พูดได้กระพริบตาได้นะครับ เสร็จแล้วเมื่อขึ้นเมนูนะครับ Subpage Editor นะครับเราก็ใช้เมาส์คลิกข้างบนที่จุดสีแดงๆนี้นะครับ ขึ้นมา แล้วก็ เราจะเลือกว่าจะให้ ผลไม้ของเรา ปากเป็นลักษณะแบบไหนนะครับพูดแบบไหนนะครับในนี้ผมอาจจะคลิกรูปผู้ชายคนนี้นะครับคลิกรูปที่3แล้วก็นำเมาส์มาคลิกที่ปากนะครับ เสร็จแล้วเรามาลองดูว่าเราต้องการอยากให้ผลไม้เนี่ย พูดแบบไหนเป็นยังไงบ้างนะครับใช้เมาส์มาคลิกรูปตานะครับ1ครั้ง นะครับแล้วก็ใช้ เราให้ใช้นะครับเคาะที่นะครับ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับเป็น play ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองใช้เมาส์นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายทีขวาทีนะครับปากก็จะขยับได้ นะครับเห็นไหมครับ ถ้าโอเคแล้วพอใจแล้ว นะครับเราก็ ให้กดปุ่ม Record ตรงนี้นะกดปุ่มที่จะเอาจริงนะครับเมื่อกี้นี่เป็นการดู preview นะครับว่าเราต้องการให้ปาก ตาขยับแบบนี้นะครับ นะฮะ แล้วก็ กด Record แล้วก็ให้เคาะที่ Space Bar ของ คอมพิวเตอร์นะครับทีนี้ก็ลองขยับนะครับในขณะที่เราขยับเมาส์อยู่นี้นะครับก็เป็นการ อัดไปด้วยหรือว่าการ record ให้ Apple เนี่ยนะครับขยับปาก นะครับขยับปาก จะขยับยังไงซ้ายทีขวาทีก็ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Space Bar อีกครั้งหนึ่งนะครับ หยุดนะครับ เห็นว่าปากขยับได้แล้วแต่ว่าตาเนี่ยยังไม่เป็นธรรมชาติตายังค้างอยู่นะเราจะทำให้ตาเนี่ยสามารถกระพริบได้นะครับให้ใช้เมาส์ นะครับ คลิก นะครับที่ปุ่มบริเวณ play stop เนี่ยนะฮะให้กลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ ใช้เมาส์ นะครับมา คลิกที่ปุ่ม record หรือว่าปุ่มอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วใช้เมาส์มาวางไว้ที่บริเวณตาเดี๋ยวจะเปิดปุ่มสีกลมๆขึ้นนะครับให้ขยับเมาส์ตามจังหวะนะครับต้องที่เราต้องการจะให้ตากระพริบแล้วก็กดที่ Space Bar อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับใช้เมาส์คลิกเป็นจังหวะของตานะครับ นะฮะ ตามที่เราต้องการอยากจะให้ตากระพริบนะครับ จนกว่าที่เราจะ โอเคพอใจนะครับคลิกไปเรื่อยๆ ให้ตากระพริบนะครับ นะครับ ตาเริ่มกระพริบได้นะครับ ถ้าได้แล้วโอเคก็ กด space bar อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเป็นการเสร็จสิ้นการทำให้ปากนะครับของลูกแอปเปิล นะครับ พูดได้ตากระพริบได้ให้เป็นธรรมชาตินะครับถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วลอง play ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะฮะ มีตากระพริบมีปากกระพริบนะครับ ในที่นี้ ทีนี้ ปัญหาว่า ทำยังไงเมื่อปากกระพริบตากระพริบได้แบบนี้แล้วเวลามีเสียงออกมามันถึงจะ ตรงกับจังหวะในการพูดนะครับมันมี สองวิธีด้วยกันนะครับ วิธีแรกก็คือ เรานำซาวหรือว่าเสียงพูด เข้ามา ในโปรแกรมเลยนะครับโดยใช้ปุ่มนี้นะครับ เป็นซาวจะเป็น F sound effect 1 sound effect 2หรือว่าเป็น sound background นะครับนำเข้ามานะฮะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ใช้วิธีการอัดตอนนั้นเลยนะครับอัดตอนนั้นเลยเป็นเสียงพูดนะฮะเดี๋ยวผมจะทำ อัดสดๆทำเสียงเข้าไปตอนนี้เลยเพื่อให้มีการพูดแล้วก็มุมปากอะไรต่างๆเนี่ยในตรงซึ่งเป็นวิธีที่ค่อนข้างดีนะครับมาลองดูนะครับ แล้วก็พอ ขึ้นหน้า ตรงนี้แล้วเราก็ใช้เมาส์เนี่ยนะครับคลิกที่ปุ่ม Record นะครับ Record ไว้ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป แล้วก็เราจะ พูดนะครับอัดเสียงพูดเข้ามาแล้วก็ จะทำให้ลูกแอปเปิลเนี่ยอ้าปากได้ ตรงกับจังหวะในการพูดนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ สวัสดีครับผมชื่อ Apple ครับวันนี้ดีใจมากเลยที่ ได้มาพบกับทุกคนนะครับชาว Crazy Talk กันทุกคนนะครับ วันนี้ดีใจมากเลยเดี๋ยว วันนี้มีธุระด่วนนะครับ ไปธุระก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดปุ่ม stop นะครับ เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่การ play นะครับจะเริ่มกระพริบ ปากก็จะพูดได้ถูกต้อง นะครับ นี่เป็นการเสร็จนะครับขั้นตอนของการนำ ผลไม้นะชนิดใดก็ได้เข้ามาในโปรแกรม นะเข้ามาในโปรแกรมแล้วก็ ใส่ปากใส่ฟันใส่ตาแล้วก็ทำให้มีเสียงพูด ตรงกับ จังหวะของการพูดของปากของเฮียเปิล นะครับเป็น วิธีการง่ายๆแล้วก็ สนุกนะครับเอาละครับในวันนี้ จบขั้นตอนนะครับในการแนะนำนะฮะ โปรแกรม crezy Talk ในการนำผลไม้เข้ามาให้พูดได้นะครับในวันนี้ โอกาสหน้าเราจะมี คลิป ใหม่ๆนะครับมาแนะนำให้พวกเราชาว crezy Talk นะครับ ได้มา เรียนรู้ร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ